ล่าสุด พระราชโองการโปรดเกล้าให้ข้าราชบริพารพ้นวาระราชองครักษ์บกพร่องในการถวายงาน เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชโองการประกาศให้ข้าราชบริพารพ้นวาระราชองครักษ์ในพระองค์ ความว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าราชบริพารพ้นวาระราชองครักษ์ในพระองค์เนื่องจากบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ถวายงาน อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบมาตรา สี่ และมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบ มาตรา สิบสาม และมาตรา สิบห้า แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หก มาตรา เก้า และมาตรา สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติราชองครักษ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชบริพารพ้นวาระราชองครักษ์ในพระองค์จำนวนสองนายดังนี้ หนึ่ง พลเอกจักรภพ ภูริเดช ตำแหน่งรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ หรือผู้บัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ สอง พันเอกนราพรแสนธิ ตำแหน่งรักษาราชการ ผู้บังคับการกรมทหารรักษาวังมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีที่สี่ ในรัชกาลปัจจุบัน ย้อนมหากาพย์โฮปเวล ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อนุสรณ์แห่งความอัปยศรัฐบาลไทย หลายคนอาจเคยเห็นต่อมอร้างๆ ริมถนนวิภาวดีถึงรังสิต แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อโครงการโฮปเวล ที่ตอนหลังถูกล้อเลียนว่าเป็นโฮปเฟลส์หรือโฮปเลส แต่นึกไม่ออกหน้าตาของมันเป็นอย่างไร และเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยได้ยินการเชื่อมโยงโครงการนี้เข้ากับนักการเมืองชื่อดังจำนวนหนึ่ง ทั้งมนตรีพงษ์พาณิชย์ สุวัจน์ลิปตพัลลภ ไปจนถึงสุเทพเทือกสุบรรณ วันนี้ทางช่องของเราจะขอพาทุกคนนั่ง time machine กลับไปดูกันว่าตอมอร้างๆที่เห็น เคยเป็นความหวังอันสุกสกาวของคนกรุงเทพในยุคหนึ่งได้อย่างไร ก่อนที่ฝันนั้นจะสิ้นสุดลงในเวลาไม่นาน พร้อมกับคำเรียกขานตามหน้าสื่อเรื่องค่าโง่หมื่นล้านในเวลาต่อมา เป็นเรื่องยืดเยื้อกันหลายปีสำหรับมหากาพย์โครงการโฮปเวลล์หรือโครงการถนนและทางรถไฟยกระดับในเขตกรุงเทพและปริมณฑล เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในสมัยรัฐบาลพลเอกชาติชายชุณหวัณ โดยมีการเปิดประมูลก่อสร้างทางยกระดับเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจร ซึ่งผู้ชนะการประมูลโครงการนี้คือ กอร์ดอนวู ประธานบริหารโฮปเวลล์โฮลดิ้ง ยักษ์ใหญ่แห่งวงการก่อสร้างของฮ่องกง ที่ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลปกครองกลางนัดอ่านคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด พิพากษาให้กระทรวงคมนาคม โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย จ่ายคืนเงินค่าก่อสร้างและค่าใช้จ่ายอื่นๆแก่บริษัทโฮปเวลล์ รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี สำหรับโครงการนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้มีการลงนามเซ็นสัญญา โดยสัญญาสัมปทานมีอายุยาวนานถึง สามสิบ ปี โดยโฮปเวลล์จะเป็นผู้ลงทุนออกแบบเองทั้งหมด ใช้วงเงินลงทุนทั้งโครงการประมาณ แปดหมื่น ล้านบาท ใช้เวลาก่อสร้างทั้งสิ้น แปด ปี มองดูแล้วเหมือนฝ่ายรัฐบาลจะได้เปรียบ แต่หากมองอีกทีพบว่าสิ่งที่ทำให้ฝ่ายรัฐบาลเสียเปรียบ ฝ่ายเอกชนอย่างมากนั่นก็คือ การปกป้องผลประโยชน์ของผู้ลงทุนให้บอกเลิกสัญญาได้ แต่ขณะที่รัฐบาลไม่สามารถบอกเลิกสัญญาได้ ต่อมามีรายงานว่าโครงการนี้มีเหตุอันต้องสะดุด เนื่องจากโฮปเวลล์อ้างเหตุที่ก่อสร้างล่าช้าเนื่องจากการรถไฟไม่ส่งมอบที่ดินให้ได้ตามข้อตกลง เพราะประสบปัญหาเรื่องการอพยพโยกย้ายราษฎรออกจากพื้นที่ในหลายเส้นทาง ประจวบเหมาะกับการที่โฮปเวลล์เกิดปัญหาขาดสภาพคล่องทางการเงิน ส่งผลให้โครงการยักษ์ใหญ่ต้องสะดุดลง ประกอบกับแหล่งเงินทุนที่เคยให้โฮปเวลล์ผันเงินได้คล่อง เริ่มไม่มั่นใจ และถอนตัวออกจากการร่วมลงขันให้กู้แก่โครงการโฮปเวลล์ นี่จึงเป็นปัญหาที่ทำให้รัฐบาลไทยถึงกับกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ครั้นจะบอกเลิกสัญญาก็ทำไม่ได้ เพราะสัญญาที่เขียนกันไว้เหมือนจงใจ วางยาประเทศตัวเอง ทำให้รัฐบาลที่ผ่านมาหลายต่อหลายชุด จึงไม่กล้าเป็นฝ่ายบอกเลิกสัญญา เพราะกลัวว่าจะถูกโฮปเวลฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย จากการที่ยกเลิกสัญญา ซึ่งไม่อาจประเมินเป็นตัวเลขได้ ทำให้มีการต่อสู้คดีประวิงเวลากันไปมา จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ โฮปเวลล์ได้หยุดการก่อสร้างอย่างสิ้นเชิง ทำให้พลเอกชวลิตยงใจยุทธ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น และนายสุวัจน์ ลิปตพัลลภ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เห็นชอบให้ยกเลิกสัญญาสัมปทานโฮปเวลล์ ก่อนที่โครงการก่อสร้างจะสิ้นสุด ในสมัยนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัย ได้บอกเลิกสัญญาอย่างเป็นทางการ ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนื่องจากหลังดำเนินโครงการมา เจ็ด ปี แต่กลับมีความคืบหน้าเพียง สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางโฮปเวลได้เดินหน้าฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในการบอกเลิกสัญญาจากกระทรวงคมนาคม และการรถไฟเป็นจำนวน ห้าจุดหก หมื่นล้านบาท ขณะที่การรถไฟก็ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในการเสียโอกาสในการใช้ประโยชน์จากโครงการเป็นจำนวน สองแสนล้านบาท ต่อมาในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คณะอนุญาโตตุลาการได้วินิจฉัยชี้ขาดให้กระทรวงคมนาคมและการรถไฟคืนเงินชดเชยแก่โฮปเวล หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีให้แก่โฮปเวล จากการบอกเลิกสัญญาไม่เป็นธรรม จากนั้นกระทรวงคมนาคมและการรถไฟได้ยื่นคำร้องต่อศาลปกครองกลาง เพื่อขอให้เพิกถอนคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ ในกรณีพิพาทการบอกเลิกสัญญา โดยเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศาลปกครองซึ่งมีอำนาจพิจารณาข้อพิพาทสัญญาทางปกครอง จึงมีคำพิพากษาให้เพิกถอนคำวินิจฉัยชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ วันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และ สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทั้งฉบับ และให้ปฏิเสธการบังคับตามคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ ทำให้กระทรวงคมนาคมและการรถไฟไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายในการบอกเลิกสัญญาแก่โฮปเวล เนื่องจากทั้งสองฝ่ายต่างยื่นเรื่องให้คณะอนุญาโตตุลาการ เพื่อวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทนั้น เป็นการยื่นร้องให้วินิจฉัยที่เกินกรอบระยะเวลา หกสิบ วันที่กำหนดไว้ในสัญญาสัมปทาน ข้อที่ สามสิบเอ็ด และระยะเวลาการยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองภายในระยะเวลาสูงสุด ห้า ปี ตามมาตรา ห้าสิบ และ ห้าสิบเอ็ด พรบจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณา คดีปกครอง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่ากระทรวงคมนาคมและการรถไฟได้บอกเลิกสัญญากับโฮปเวลวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ดังนั้นหากจะยื่นเรื่องอนุญาโตตุลาการ วินิจฉัยต้องกระทำภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ภายหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายรับทราบเรื่องการบอกเลิกสัญญา สำหรับไทม์ไลน์ของโครงการโฮปเวล โครงการโฮปเวลถือเป็นหนึ่งในโครงการมหากาพย์แห่งไทยที่เกิดขึ้นมาในช่วงที่ถือได้ว่าเป็นวิกฤตทางการเมืองและเศรษฐกิจหลายๆอย่าง ส่งผลให้โครงการถูกขนานนามเป็น Hopeless ในรัฐบาลพลเอกชาติชายชุณหวัณ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยส สามสิบสอง มีมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการการก่อสร้างทางรถไฟยกระดับในเขตกทม ต่อมาวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีการประกาศเชิญชวนเอกชนมาร่วมโครงการ ซึ่งมีผู้เสนอตัวเพียงรายเดียวคือบริษัท โฮปเวลล์โฮลดิ้ง ของฮ่องกง ต่อมาวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีมติให้เร่งรัดการก่อสร้าง วันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ลงนามสัญญาสัมปทาน มีกำหนดเวลา สามสิบ ปีคือ หก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยรัฐบาลไทยไม่ต้องควักกระเป๋า โฮปเวล เป็นผู้ลงทุนทั้งหมด ในวงเงิน แปดหมื่น ล้าน ต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เกิดรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือรสช.นำโดย พลเอกสุนทรคงสมพงษ์ ในสมัยรัฐบาลอานันท์ปันยารชุน วันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีการเจรจาขอเลื่อนระยะเวลาสัมปทานออกไป ท่ามกลางข้อครหา ในขณะนั้นถึงที่มาที่ไปของโครงการหลักหมื่นล้าน แต่เอกสารไม่ชัดเจน วันที่ สาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครม.ให้นำข้อสังเกตของนายไพจิตร เอื้อทวีกุล ถึงปัญหาต่างๆในโครงการโฮปเวล ไปพิจารณาโครงการใหม่อีกครั้ง วันที่ สาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ให้มีการเจรจาแก้ปัญหาเรื่องการออกแบบโครงสร้าง บริเวณสี่แยกบางเขนและหลักสี่ วันที่ สิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ให้มีการเจรจาร่วมระหว่าง กรมทางหลวง การรถไฟแห่งประเทศไทย บริษัทดอนเมืองโทลเวย์จำกัด และบริษัทโฮปเวลประเทศไทยจำกัด ในการแก้ปัญหาต่างๆ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รัฐบาลยืนยัน ห้ามทุบสะพานลอย บริเวณแยกสี่แยกบางเขนหลักสี่ตามมติเดิม ในสมัยรัฐบาลนายชวนหลีกภัย วันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เร่งรัดโครงการด้วยระบบ ฟาสต์แทร็ก เพื่อความรวดเร็วของการทำงาน วันที่ สาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัญหาเรื่องหลักเกณฑ์การออกแบบ การดำเนินการต่างๆยังคงตกลงกันไม่ได้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มติครม.ให้แก้ไขเส้นทางหลักของโครงการโฮปเวล วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ให้การรถไฟและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ชี้แจงความคืบหน้าปัญหาต่างๆ โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ชี้แจงว่าเหลือปัญหาเพียงจุดเดียวเชื่อว่าโครงการจะเสร็จทันเวลาตามสัญญาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง วันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รายงานความก้าวหน้าโครงการนั้นคืบหน้าไปเพียง สาม จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากแผนที่ควรจะคืบหน้า หกสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ วันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ความคืบหน้าโครงการนั้นอยู่ที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในรัฐบาลพลเอกชวลิต ยงใจยุทธ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ รายงานของมติครม.ยังพบปัญหาของการเวนคืนที่ดินของประชาชนให้กระทรวงมหาดไทย นัดเจรจานอกรอบ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ การก่อสร้างโครงการต่ำกว่าเป้าอย่างมาก ต่อมาเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โฮปเวลหยุดการก่อสร้าง และวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มติครม.เห็นชอบให้บอกเลิกสัญญา ต่อมารัฐบาลนายชวนหลีกภัยสมัยสอง วันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กระทรวงคมนาคม บอกเลิกสัญญาอย่างเป็นทางการ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ไทยรัฐ แนวหน้า นิวเอ็มไทย ดอท คอม และ The Matter และ Spring News ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ